นี่คือตอนนี้กำลังจะกลับ นี่คือตอนนี้กำลังจะไปทัศนศึกษาครับเขาก็เต้นกันอย่างเป็นไส้แดนโดนแทงเลยครับ
พยาธิขาดสารอาหาร
อะไรนะครับ
พยาธิขาดสารอาหาร
อ๋อพยาธิขาดสารอาหารครับ เต้นอะไรกันก็ไม่รู้ครับเนี่ย ด้านหน้าก็มีด้านหลังก็มี คนถ่ายกันก็ตั้งเยอะครับเนี่ย ดูดิ หน้าตาก็ไม่อายด้วยเนี่ย โอ้โห นี่ครับนี่คือการที่กำลังจะไปแบบว่าคล้ายๆกับการกลับแต่ไม่ใช่กลับนะครับนี่เดี๋ยวเราต้องไปที่บิ๊กซีกันอีกนะครับเนี่ยแต่เขาก็เต้นกันอย่างกับโอ้โหอะไรนะพยายามการสารอาหารครับดิ ก็อย่างให้เห็นครับ ดุกดุกดิกดิกกันครับ
แล้วก็โตเต้นฮะ เห็นไหมฮะ อยู่ด้านหน้า
นี่ครับตกโตเต้นนะครับก่อยครับก่อยครับ <laughs> เต้นด้วยครับมืดตึ๊บครับ โอเคครับจบครับ